ที่อาจารย์เรียนรู้จากนาซานะเคยพูดไปหนหนึ่งก็คือว่า เมื่อไปถึงขอบจักรวาล เกิน450ล้านปีแสงเนี่ยนะ อาจารย์ถามตัวเองว่าไปถึงตรงนั้นแล้วได้อะไรขึ้นมาวะ คืออาจารย์เป็นคนอย่างเงี้ยเห็นไหมเล่นจักรยานเล่นเทนนิสเล่นกอล์ฟไปถึงจุดหนึ่งอาจารย์ถามมานะแล้วได้อะไรไง เหมือนกันจะนั่งคิดว่าเอ้ยถ้า450ล้านปีแสงณวันนี้วรภัทร์ไปนั่งอยู่ที่ขอบจักรวาล ดวงดาว RZX 345อะไรก็แล้วแต่แหละสมมตินะไปนั่งอยู่นั้นปั้ง แล้วไงโซวอตแต่พอมาศึกษาทางพุทธใช่ไหมปุ๊บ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 เฮ้ยแม่งเลิกไม่ได้ว่ะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันเจอ สุดท้ายเอ้ยมีคำตอบเว้ย สุดเว้ยมันมีสุดเว้ยขนาดพุทธมีสุดของมันไงพอเจอปั๊บโอ้เข้าใจแล้วแล้วจากพุทธเนี่ย ถอยออกมาเล่นเรื่องอื่นง่ายหมดเลยนี่เจอจะธรรมะของพระเจ้าได้ยังไงความเสือก อยากรู้ไงคือเคยเห็นนิสัยผมไหมเรื่องนี้ถ้ากูไม่รู้กูต้องรู้ให้ได้ <laughs> นึกว่าบอกว่านะจักรยานนะวาดภาพใช่ไหม ยิงปืนเล่นกล้องนี่เล่นหมดละใช่ไหมคือไปถึงจุดหนึ่งมันมีคนมาท้าทายจานะคล้ายกับว่า มึงรู้มาหมดแล้วมึงรู้เรื่องพุทธยังวะ <laughs> แต่เป็นคริสนะ ทางพุทธเว้ย แม่งยากเว้ย แล้วกูยังไม่รู้เว้ย ท้าทายแม่งท้าทาย ความหมั่นไส้ผมมากกว่านะคนพุทธมันคุยกันเรื่องนรกสวรรค์เรื่องผีเรื่องลึกลับลี้ลับอะไรพวกนี้ <laughs> ผมเป็นนักวิทยาศาสตร์นะไม่จริงกูไม่เชื่อกูไม่เชื่อ แต่พอไปเจอหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์นะอันนี้มันเล่าไม่ได้ละ กูเชื่อหมดเลย <laughs> ผมเริ่มองค์แรกที่ชวนผมเข้าเป็นพุทธจริงๆคือหลวงปู่สอ พันธุโลหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ผมห้อยหลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ไว้ อันนี้ท่านให้ห้อยนะ ธรรมดาแล้วผมจะไม่เชื่อเรื่องสิ่งวัตถุมงคลแต่หลวงปู่ห้อยคอไม่ให้เอาออกก็เลยโอเค จากนั้นก็บวชกับหลวงปู่จันทาถาวโลหลวงปู่จันทาเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ขาวเนี่ย อาจารย์บวชกับท่านมีภาพไหม นี่แหละหลวงปู่จันทานะโคตรมันเลยอยู่กับท่านนะแม่มีอะไรมันๆเพียบเลย <laughs> โคตรมันเลย แล้วอาจารย์ไปบวชกับท่านครั้งแรกเนี่ย ท่านก็ไม่ให้อ่านหนังสือเลยแล้วก็มันมียอดดอยเตี้ยๆอยู่ที่พิจิตรเนี่ยซึ่งผีดุมากเนี่ยอย่างเงี้ย อาจารย์ก็นึกไงไม่รู้นะคว้ากลดกับมุ้งมาแล้วก็บอกว่า <laughs> กูจะขึ้นไปยอดดอยนี่กูจะขึ้นไปยอดดอยนี่ถ้าจะไปบอกใครว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์กฎข้อที่หนึ่งต้องกล้าทำในสิ่งที่ตัวเองไม่เชื่อมาก่อน ถ้าคุณเป็นนักวิทยาศาสตร์แล้วคุณทำเฉพาะสิ่งที่คุณพิสูจน์มาแล้วคุณไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์ คุณนักเลียตูดวิทยาศาสตร์ ในวิทยาศาสตร์ที่แท้จริงมีใครบอกว่าเฮ้ยผีดุ เรื่องลึกลับต้องไงครับ ปาดลุย สองเวลาลุยเข้าไปทำอันที่สองนะให้โยนทฤษฎีเก่าทิ้ง <laughs> ไอ้ทำให้การทดลองครั้งนี้ มันมีตัวแปรที่ถูกต้องขึ้นไง หลวงปู่สั่งเลยใช่ไหมฮะขึ้นไปตัวเปล่าห้ามอ่านหนังสือธรรมะขึ้นไปเดินจงกรม2 ชั่วโมง นั่งภาวนา2 ชั่วโมงอาจารย์ทำนี้ทุกคืนไง แล้วเมื่อเจออะไรเกิดขึ้นเจอภาพนิมิตเจอภาพผีภาพอะไรเกิดขึ้นไม่ต้องสนใจไม่ต้องสนใจพุทโธอย่างเดียวพุทโธอย่างเดียวทำไปเรื่อยๆเนี่ยนั่นคำว่าเป็นนักวิทยาศาสตร์คืออะไรคุณต้องกล้าไงเป็นคนกล้า สองต้องเอาน้ำถ้วยเก่าออกถูกไหม และที่สามต้องทำเองอย่าไปอาศัยคนอื่น และทำซ้ำ ทำซ้ำเป็นร้อยๆครั้ง สมมติคุณชูดบาสให้หนหนึ่งนะ ชูดบาส ลงเป้งคุณเที่ยวไปบอกใครเขากูทำสำเร็จแล้วไม่ใช่ คุณต้องชูดบาสลงครั้งต่อไปและครั้งต่อไปได้ร้อยละร้อย คือตอนหลังอาจารย์ไปค้นพบ คำตอบว่าสุดท้ายแล้วมันทุกอย่างมันต้องกลับมาที่ธรรมะ ทุกอย่างกลับธรรมะว่าธรรมชาตินะไม่ใช่ศาสนานะทุกอย่างกลับมาที่ธรรมชาติวิทยาศาสตร์เนี่ย มันมีสองแบบนะ มันมี outer science กับ inner science outer science คือไปเรียนรู้สิ่งภายนอก แต่ inner science ก็คือย้อนเข้ามากลางใจเราเนี่ย1 เซนติเมตรกลางใจเรา เข้ามาสู่ตรงที่เขาเรียกกันว่า spiritual science <laughs> วิทยาศาสตร์จิตวิญญาณ เคยได้ยินชื่อนี้ไหม spiritual ไม่มีอาจารย์เป็นผู้ก่อตั้ง โดยมีพระพุทธเจ้าเป็นศาสดา <laughs> เข้ากัน เข้ากันของทุกอย่างในโลกนี้ต้องสมดุล ถ้ามามุ่งแต่ spiritual science ไม่เอา outer science เลยมันก็เหมือนเล่นแต่แก่นไม่มีกระพี้ ข้างในข้างนอกก็คือข้างในก็ทำใจให้มีความสุขไงข้างนอกก็ไม่ละทิ้งหน้าที่การงาน นี่มนุษย์เราเนี่ย มันถูกหลอกมาให้อะไรๆก็อ่าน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 เขียนเขียนเขียนฟังฟังฟังใช่ไหม มันก็เลยละเลยอายตนะที่6ไป ก็คือ ใจ ศาสนาพุทธมันสอนกันแบบใจสู่ใจใช่ไหม ผ่านการลงมือกระทำใช่เพราะคุณถามมากคุณคิดมากคุณหยุดทำทันทีที่ใช้สมองคิดมันจะหยุดทำผมว่าคนจบป.4 ป.6 บรรลุธรรมง่ายกว่า <laughs> ต้องแยกก่อนปัญญามี3ชุด ฐานคิดฐานใจฐานกายไงต้องเอากายเนี่ยไปฝึก จนเห็นฐานใจโอเคไหม แล้วจะพบเลยที่คิดมาทั้งหมดโอ้แม่งกู แม่ง กูโดนหลอก วิทยาศาสตร์เนี่ยจริงๆแล้วมันก็หลอกกันได้นะ แต่พอมาเจอธรรมะจะพบว่า มันจะเป็นตามความเป็นจริงไงท้ายจะไปเจอบทการเรียนรู้ที่สำคัญที่สุดชื่อไตรลักษณ์ จะไปเจอกฎที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ชื่อไตรลักษณ์ เพราะทุกอย่างในโลกนี้แม่งสมมุติหมด มันไม่มีจริงมันสมมุติอะ ยุ่งกับแม่งมากก็ประสาทแดกประสาทแดกก็ทุกข์อะ โลกเนี้ย คนมีเหตุผลนะทะเลาะกันมากที่สุดนะ แต่คนที่มีหัวใจไม่ทะเลาะกันนะ